ความรักเนี่ยไม่ต้องการเวลาหรอกเว้ย ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็จัดเลย
เจอคนที่ใช่แล้วไม่ยอมไปเจอเนี่ย จะเสียใจทีหลังนะ
แต่อย่าเอาแบบพี่แพรวนะฟุตเจอคนที่ชอบทุกวันเลย แต่เสียใจตลอดเวลา
เดี๋ยวเราจะฝากเงินไว้กับฟุตก่อน พอถึงวันงานก็เบิกกับฟุต โอเคไหม
งั้นเดี๋ยวฉันขอกู้เงินก่อนได้ไหมเดี๋ยวฉันคืนนะ
ไม่ได้
แกเนี่ยแหละไว้ใจได้ที่สุดละ
หน้าที่ของผู้ชายก็คือต้องเปย์ผู้หญิง
แต่ถ้าเกิดไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย มันก็ควรจะแชร์กันนะครับ
ไม่เห็นต้องเลี้ยงเลยอะ
อย่างนี้ไงถึงได้โสดอย่างทุกวันนี้ไงครับผม
ฉันเอาเงินห้องไปซื้อของให้มายหมดแล้วว่ะ
ฟุตลองไปขอคนนี้ดู พี่ว่าเขาน่าจะพอช่วยได้
ใครอะพี่
มังกร
อย่าทำแบงค์นะ
อะไรเนี่ยมายแล้วเรื่องของเราอะ